สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าท่านสามารถที่จะหาอ่านต้นฉบับจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ได้นะครับหรือว่าจะอ่านจากทางเว็บไซต์ของไทยโพสต์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสามารถเลือกได้เลยนะครับจะอ่านจากช่องทางไหนก็แล้วแต่ วันนี้เนี่ยหยิบยกเอาเรื่องของ คำว่าประชาธิปไตยกลับขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันยิ่งใกล้จะถึงวันที่สามสิบเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะยิ่งมีประเด็นเรื่องการไม่สนแล้วครับ ว่าศาลจะ มีคำพิจารณาออกมาอย่างไรคือไม่สนผลนะครับแต่ว่าจะหาเรื่องทำรัฐบาลทำยังไงก็ได้เพื่อรัฐบาลเนี่ยออกจากตำแหน่งให้ได้แม้ว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในช่วงกลางปีหน้าซึ่ง เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่เดือนแค่นั้นเองนะครับก็ยังมีคนพยายามทำอย่างนี้กันอยู่เกิดอะไรขึ้น ผักกาดหอมใช้หัวข้อว่าประชาธิปไตยดัดจริตครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แม่ขวัญอ่อนกันเหลือเกินนะครับ แค่มีคนบอกว่าให้ระวังว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งพูดแค่นี้แหละครับก็โหมกระพือกันใหญ่เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น จริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เนี่ยก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาคือปากไวไปนิดนึงนะครับ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็ควรจะเรียกไปคุยบ้างคือพูดแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับประเทศไทยเลยนะครับ แต่ไอคนที่ฟังแล้วหูเบานี่สิครับมันน่าหยิกหูมากกว่านะครับเพราะอะไรเอาอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าจะมีรัฐประหารเกิดขึ้นจริงเนี่ยเอาตรงๆนะครับคนอย่างชัยวุฒิเนี่ยเข้าไม่ถึงหรอกครับ เพราะอะไรก็เพราะว่าชัยวุฒิเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่วงนอกกี่วง เข้าไม่ถึงหรอกครับแล้วความจริงเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงการเลือกตั้ง รัฐประหารจะเกิดขึ้นได้ ต้องบอกว่ายากมากเพราะอะไรครับแทบจะไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำไปคือเงื่อนไขเนี่ยมันเยอะนะครับไหนจะใครจะเป็นคนทำ อันดับแรกก่อนเลยใครจะเป็นคนทำ ทำแล้วทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วเนี่ยจะมีใครยอมรับบ้างไหมครับจะมีดอกกุหลาบมาบ้างไหมครับเหมือนกับยุคสมัยคราวที่แล้วมีไหมครับ ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ย มันหมดยุคไปแล้วนะครับ นี่แหละครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยถึงได้บอกว่ามันยากนะครับถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ อย่างเช่นการปล่อยข่าว รัฐประหารเนี่ยถ้าใครที่เป็นคอการเมืองอยู่แล้วก็คงจะพอจะเดาๆออกว่ามันเป็นมุกเก่าๆซึ่งมันดูเชย แล้วมันก็ดูล้าสมัยไปแล้วนะครับหรือไม่ก็ต้องการเจตนาจะปล่อยข่าวขึ้นมาเพื่อสร้างความวุ่นวายซะมากกว่านะครับเพื่อให้คนเนี่ยเขาด่ารัฐบาลเพื่อให้คนเนี่ยเขาโจมตีทหารกัน และเพื่อให้คนเนี่ยไปสร้างความเกลียดชังขึ้นมาแล้วตัวเองก็หวังผลทางการเมือง เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อมีคนพร้อมที่จะเชื่อเยอะซะด้วยสิครับ นี่แหละครับปัญหาของสังคมไทยในวันนี้เนี่ยไล่มาเลยนะครับตั้งแต่นักการเมืองนักวิชาการนักการเคลื่อนไหวมวลชนผูกทุกเรื่องเป็นการเมืองไปซะหมดเลย เชื่อง่ายแยกแยะน้อยเพราะฉะนั้นมันยากครับที่จะหาจุดสมดุลให้เกิดขึ้นให้ได้เนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้ครับอย่างเรื่องนายกแปดปีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยวันที่สามสิบกันยายนนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าพวกที่อ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็ประกาศออกไปทั่วแล้วล่ะครับว่าบิ๊กตู่เนี่ยต้องออกไปเท่านั้นแล้ว ต้องยุบศาลรัฐธรรมนูญด้วย นี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการกดดันศาลเลยนะครับมันเลยจุดนั้นไปแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยข่มขู่ศาลกันแทบจะทุกคดีอยู่แล้วนะครับอยากจะให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ทำกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่คดีซุกหุ้นภาคหนึ่งนั่นแหละครับจำได้ไหมครับ เมื่อคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย การเมืองอีกซีกหนึ่งยังวนอยู่กับเรื่องของคำว่ายุติธรรมคำว่าสองมาตรฐานคำว่ากลัวรัฐประหารคำว่าจะยุบศาลรัฐธรรมนูญโดยที่ไม่ได้มีการประเมินจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลย แล้วอนาคตจากนี้ไปเนี่ย ยังไงล่ะครับก็ต้องทำใจครับประเทศไทยจะยังคงอยู่ในวังวนแห่งความขัดแย้งนี้อีกหลายปีด้วยกันย้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าวันที่สามสิบกันยายนนี้เนี่ย ลุงตู่จะได้ไปต่อหรือต้องยุติบทบาททางการเมืองเนี่ยทุกอย่าง มันก็ต้องเป็นไปตามกติกาของบ้านเมืองนั่นแหละครับไม่มีใครหรอกครับจะมีความสำคัญเท่ากับอนาคตของประเทศไทยเรานะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้แค่ความพอใจหรือความไม่พอใจใช้ความพอใจความไม่พอใจมาเป็นเกณฑ์ในการวัดเนี่ยประเทศมันก็จะย่ำอยู่กับที่อย่างนี้นะครับหรือไม่มันก็จะเลวลงไปอีกเพราะว่ามันจะกลายเป็นทีใครทีมันซะมากกว่า จริงๆแล้วเราเนี่ยผ่านจุดนั้นมานานแล้วนะครับหากจะย่ำอยู่กับที่เนี่ยก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือความขัดแย้งทางการเมืองและการดำรงอยู่ไปเรื่อยๆชนิดหาจุดจบไม่ได้นั่นแหละครับ เอาอย่างนี้ท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูกันแล้วกัน รัฐบาลชุดนี้เนี่ย ยังไงยังไงก็เหลืออายุแค่ครึ่งปีเท่านั้นแหละครับ แต่ขณะนี้ทุกพรรคการเมืองกำลังเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้วมันก็มีความชัดเจนแล้วว่าวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมีโอกาสได้เข้าคูหากาเบอร์ที่ชอบแน่นอน และจู่ๆเกิดมีคนมาบอกว่าอ้าวไม่ต้องการให้มีศาลรัฐธรรมนูญต่อไปเพราะว่าวินิจฉัยให้ลุงตู่เนี่ยอยู่ต่อเพราะฉะนั้นต้องปลุกม็อบข่มขู่ศาลต้องปลุกม็อบมาปิดถนนปิดบ้านปิดเมืองเลยไปจนถึงขั้นไล่รัฐบาลอยากจะให้มีการเลือกตั้งเร็วกว่ากำหนดเนี่ย มันก็ย้อนกลับไปเป็นเหมือนกับในอดีตไหมล่ะครับ ทีใครทีมันไหมล่ะครับ สลับกันปลุกม็อบไหมล่ะครับ ไม่มีรัฐบาลไหนหรอกครับจะมีโอกาสได้ทำงานจริงจังเลยการพัฒนาประเทศมันก็ไม่ต่อเนื่องถ้าเกิดยังคิดกันอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับเอาละการชุมนุมเนี่ยเป็นสิทธิ์ในการแสดงออกขั้นพื้นฐานของประชาชนโดยรัฐธรรมนูญให้การรับรองเอาไว้เว้นแต่ว่าการชุมนุมนั้นผิดกฎหมายแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เราจะเห็นได้นะครับว่าการใช้สิทธิ์เนี่ยมันมีข้อยกเว้นไม่ใช่ว่านึกจะชุมนุมก็ชุมนุมกันตะพึดตะพือกันเรื่อยไป อย่างชุมนุมไล่รัฐบาลโกง อันนี้ถือว่าจำเป็น ที่ผ่านมาเราก็พิสูจน์การโกงแล้วนะครับพิสูจน์ยังไงล่ะครับก็พิสูจน์ด้วยคำพิพากษาของศาลนั่นแหละครับมีนักการเมืองติดคุกเป็นคอกไปแล้วนะครับไอ้ที่หนีไปเนี่ยก็เยอะนะ แต่ถ้าหากจะบอกว่าต้องชุมนุมเพราะว่ารัฐบาลอยู่นานไปแล้ว ชุมนุมเพราะเป็นเผด็จการทำลายประชาธิปไตย อย่างนี้มันก็ต้องอิงข้อเท็จจริงไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ว่ามานั่งมโนเอาแล้วก็เกิดอุปทานหมู่ขึ้นมา อย่างเรื่องนายกแปดปีเนี่ยถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยแล้วมีคนไม่ยอมจบมันก็จะไม่จบอีกหลายปี เปลี่ยนอำนาจอีกขั้วหนึ่ง การเมืองอีกขั้วหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่จบเพราะว่าจะมีคนอิงเอาความพึงพอใจเป็นหลักโดยที่ไม่ได้สนข้อเท็จจริง ว่าแล้วก็รู้สึกเห็นใจอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยอาจารย์โพสต์ Facebook บนพึมพำพึมพำเกี่ยวกับเรื่องลักษณะแบบนี้นะครับอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ เริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าฝ่ายค้านกดดันศาลไล่ลุงตู่เนี่ยอันนี้เข้าใจได้ ชนีเตี้ย เป็นใครไม่รู้นะครับชนีเตี้ยออกมาขู่ลงถนนถ้าลุงตู่รอดแปดปีนี่ก็เข้าใจได้ เฒ่าชราผู้ไร้ค่าด่าไล่ลุงตู่นี่ก็เข้าใจได้เหมือนกัน นักวิชาการแดงแซมส้มตีความว่าลุงตู่อยู่ครบแปดปีแล้วนี่ก็เข้าใจได้ แต่อาจารย์เสรีใช้คำว่าแต่นะครับแต่นักวิชาการที่เรายกย่องขึ้นเวทีร่วมไล่ลุงตู่เพราะว่าอยู่ครบแปดปีแล้วเนี่ย อันนี้งงค่ะ อาจารย์เสรีบอกว่านักเคลื่อนไหวเพื่อประชาชนที่คนยกย่องว่าเป็นคนดีออกมาขู่ศาลอันนี้ก็งงค่ะ นักการเมืองร่วมอุดมการณ์ขู่ว่าจะมีม็อบ ถ้าเกิดลุงตู่รอดก็งงเหมือนกันค่ะ แกนนำที่เคยไล่รัฐบาลเลวเนี่ยเกิดไปร่วมมือกับแกนนำแดงไล่ลุงตู่อย่างจริงอย่างจังนี่ก็งงเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ ว่าเคลื่อนไหวด้วยอุดมการณ์ด้วยความจริงใจเพื่อประเทศชาติและประชาชนหรือว่าเคลื่อนไหวด้วยผลประโยชน์อันใดทำไมพวกเขาจึงเป็นลมเปลี่ยนทิศกันได้ขนาดนี้ นี่เป็นข้อเขียนที่อาจารย์เสรีเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook ของอาจารย์นะครับ เอาละครับก็คงจะไม่ใช่เฉพาะอาจารย์เสรีคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่งงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะงงเหมือนๆกันนะครับงงตรงไหน งงตรงที่ว่าจู่ๆเนี่ยทำไมบางคนถึงมีมาตรฐานสูงลิบลิ่วขึ้นมาหน้าตาเฉยเลย เรื่องนายกแปดปีพูดกันไปเยอะแล้วนะครับลุงตู่เป็นนายกมาแล้วแปดปีจริงครับไม่มีใครเถียงหรอกครับถ้ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ที่เอาไปด้อยค่าด่ากันว่าเละเทะว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการสืบทอดอำนาจไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีเกินแปดปีไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามถ้าไม่ระบุอย่างนี้มันจะไม่เป็นปัญหาเลยถูกไหมครับ ลุงตู่ก็อยู่ต่อไปสิครับอย่างน้อยก็จนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั่นแหละครับ แต่ทีนี้เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับที่ถูกกล่าวหาว่าสืบทอดอำนาจและประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยย้ำนะครับถูกกล่าวหาว่าสืบทอดอำนาจ เขากำหนดว่าห้ามเป็นนายกเกินแปดปีเพื่อไม่ให้เผด็จการเนี่ยสืบทอดอำนาจและในทางกฎหมายจะเริ่มนับตั้งแต่วันไหน แค่นี้เองเขาเลยต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัย แต่วันนี้ปรากฏว่ายังไงครับมีพวกที่เก่งกว่าศาลรัฐธรรมนูญกันทั้งนั้นเลยเยอะแยะไปหมดนะครับบางคนก็กลัวว่าจะตกเทรน หาว่าไปฝักใฝ่เผด็จการบ้างก็เลยเอาจุดเด่นของรัฐธรรมนูญที่ไปด้อยค่า ว่าเป็นเผด็จการนี่แหละครับมาเป็นจุดขายของตัวเองไปซะอย่างนั้นแหละ ยกระดับให้เห็นว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยกับเขาเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จะชั่วดีถี่ห่างยังไงก็แล้วแต่แปดปีของรัฐบาลประยุทธ์มันก็มีทั้งดีและก็มีทั้งไม่ดี แต่ไม่ถึงขั้นที่จะพาประเทศล่มจมนะครับอย่าลืมเอาอย่างนี้สิครับลองเปิดตาดูไปกว้างๆดูให้มันรอบๆตัวสิครับว่าผลงานรัฐบาลประยุทธ์กับผลงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์บนสถานการณ์โลก ที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยทำได้ดีกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์หลายเรื่องนะครับไหนจะโครงสร้างพื้นฐานของประเทศก็ถูกยกเครื่องใหม่เกือบทั้งหมด ไหนจะการวางแผนสู่อนาคตด้วย อี อี ซี คนวันนี้เนี่ยยังไม่พูดถึงกันหรอกครับแต่ใครดูนะครับอีกห้าปีสิบปีข้างหน้านี่แหละครับเมื่อ เก็บดอกออกผลได้แล้วเนี่ยคนก็จะเริ่มค้นหาว่ารัฐบาลไหนที่วางแผนเอาไว้ให้ ดีกว่ารัฐบาลที่เข้ามาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาจะนิรโทษกรรมให้กับคนโกงไม่ใช่เหรอครับ นี่ก็ร่ำๆบอกว่าจะพาพ่อกลับบ้านอีกแล้วถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลกัน ผักกาดหอมก็เลยสรุปอย่างนี้ครับบอกว่า หรือว่าสังคมไทยเนี่ยจะต้องการรัฐบาลที่ปากบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ใจคดโกงกันแน่ครับ